สวัสดีครับวันนี้เราจะ พา ทุกคนไปดู หมอลำนะครับ เป็นคอนเสิร์ตหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นวันปิดฤดูกาลประจำปี 2567 นะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเรามาถึงแยก ไฟแดงท่าพระเส้นเลี้ยวซ้ายเส้นที่จะไปโกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับ วิ่งจาก แยกไฟแดงไป ที่บ้านแพงนะครับตำบลบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดสารคามนะครับวันนี้เราจะไปดูหมอลำ วันปิดฤดูกาลซึ่งว่ากันว่า เป็นวันที่ มีเงินสะพัดมากที่สุดนะครับวันหนึ่งในประวัติศาสตร์หมอลำเลยนะครับมาดูกันว่า วันนี้น้องวิงจะได้ มาลัย เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าบ้านแพงแล้วนะครับ มี ตำรวจมา อำนวยความสะดวกให้นะครับตรงทางแยกเข้าบ้านแพง จากถนนเส้น โกสุมพิสัยขอนแก่น เลี้ยวเข้ามาไม่ไกลนะครับจากถนนใหญ่เข้ามา มีป้ายมีไฟบอกชัดเจนนะครับ มาถึงทางเข้าหน้างานแล้วนะครับ วันนี้รถ เยอะคนก็เยอะมากนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเริ่มแสดงกันหรือยังตอนนี้ขอ หาที่จอดรถก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะจอดที่ไหน ที่จอดรถ เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันนะก็พอมีนะครับเดี๋ยว ตอนนี้เราจอดรถได้แล้ว เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง คนก็เริ่มทยอยเข้ามากันแล้วนะครับ ที่เห็นเลยคือมี2เวทีนะครับ มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็มีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ซึ่งเป็นวงใหม่ เป็นวงที่2ผู้บริหารเดียวกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการแสดงอะไรนะครับ เราจะตัดมาคร่าวๆนะครับ เฉพาะบางส่วนนะครับ ไม่ได้ถ่ายทั้งหมด นี่นะครับถ่ายให้ดูเลยว่า2วง ตั้ง เวทีปะทะกันนะครับ ตั้งข้างๆกันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ไม่มีเครื่องดนตรีนะครับ น่าจะเอามาเปิดโชว์เฉยๆนะครับ ไม่ได้ใช้ งานอะไร เดี๋ยวเรามาดูน้องหญิงขึ้นฉากถ่ายหนังเรื่องคายอ้อนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ เป็นฉากในหนัง
ลง พอแล้ว เขา ลา พอลาเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางสวยลางชา บ่คิดว่าพ่อคอยสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเสียงนี้ FC นำเขา กราบลงทางลุงป้า ใส่เตี้ยนางสาว หอบฝัน มาลัง
การถ่ายหนังก็จะถ่ายหลาย ซีนนะครับ เพื่อเอาซีนที่ดีที่สุดนะครับ
หอบเอาความฝันมาจอดอยู่หลัง